สวัสดีครับพี่น้องนี่พ่อนี่คือครับกับเอ็มเหลาพาชิม EP ที่เท่าไหร่ระบุครับนี่ผมก็จำไม่ได้ โดนๆครับที่ได้มาถ่ายคลิป ผมก็ได้เลิกงานเลิกค่ำครับซุมื้อนี่ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อครับ โดนๆยังค่อยสิได้ลงบ่รู้ว่าคน น่าสิลืมกันเบิดแล้ววะ <laughs> บ่ค่อยได้ลงครับอาทิตย์หนึงได้ลงคลิป2คลิปโดนๆยังค่อยสิได้ถ่ายครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พามาชิมขนมจีนน้ำยากะทิ แบบธรรมดานี่แหละครับบ่มีหยังหลายดอกซื้อมาจากตลาด ก่อนอื่นก็ล้างคอแล้วก็ใส่เลยครับผม ไปเลยครับ เลิกงานมาเมื่อยหิวข้าว หิวข้าวมาฮอดตลาดก็เลยแวะ ตลาดได้ ขนมเส้นนี่แหละครับ ข้าวปุ้น ครับ ชิมมันกันครับเป็นไง ทายครับ แซ่บๆมากครับผม หาข้าวกับปลามากินนำกันนะครับ ไปแล้วครับ บ่ค่อยมีผักแกล้มครับ ผักเขาแถมมาครับเนี่ย หิวข้าว กินก่อนครับหิวข้าวมีหยังก็ต้องกินก่อน ช่วงนี้งานหลาย บ่เฮ็ดก็บ่ได้ครับ แซ่บๆครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอยติดตามรับชมนะครับ ทุกคนที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดติดตามนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยครับ ช่วงวันหยุดนะครับพาเฮ็ดเมนูแซ่บๆ ตอนนี้มีหยังกินมาก่อนครับ ไปครับ แซ่บครับ แม่นแซ่บมึงหิวบ่ ดูกันมากกินหยังก็แซ่บ สุดยอดครับ ผักกระถินครับผม ผักเกษตร ผักเกษตร แก้วครับ แก้ว ข้าวเดียวครับ กินกับแบบ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป ครับผม เราคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ